นี่เขามาดูอะไรนะครับเนี่ย
แล้วแม่หัวว่าว
อันนี้อะไรอ่ะ
เอา
น้ำพริก
อันนี้ถูกไหม
อะไรครับอะไรครับเนี่ยคุณทำอะไรคุณทำอะไร
ถูกไหม
คุณบักพรคุณก็ทำคุณบัก
เอาเท่าไหร่ เอาถุงหนึ่งแล้วก็ข้าวเม่าอันนี้ขายไงอ่ะ
ขาย20
โอเค
ข้าวเม่านิ่มหรือแข็ง นิ่มค่ะ
นิ่ม นิ่มอร่อย
อ๋อ ไม่ข้างนี้อะไรอ่ะ อันนี้พญานาค
ข้าง พญานาค
อันนี้แค่ดักแด้ เออหนูเอาไอ้ข้าวเม่าเลยจ้ะ แล้วก็อันนี้หนอนถุงเท่าไหร่20จ้ะอ่ะงั้นหนูเอาถุงนึงให้หนูดู กันไกลไหมกันไกลไหมป้าดึงมัน เอ๊ะต้องมืออาชีพ
แล้วก็อันนี้ด้วย
จ้ะ
ตอนนั้นอะไรครับเนี่ย
ปลาร้า
ปลาร้ากับดักแด้
อะไรนะ
อร่อยไหมนี่ปลาร้านี่
เอ้าคุณจะมากินดักแด้อะไรเวลานี้
ไม่ อาจารย์นุ
ฮะ
อันนี้อร่อยไหม
คุณไม่กลัวเป็นแพ้ไม่กลัวพันคอเหรอ
ไม่อาจารย์นุ นี่กินอันนี้อาจารย์เอาไหม
แล้วนี่อะไรครับเนี่ย
ไหนข้าวเม่า
อ๋อข้าวเม่า
ข้าวเม่า
จ้ะ
ข้าวเม่าสีใบเตยเหรอ
จ้ะ
อ๋อไม่เอาไม่เอาครับ
ป้าข้าวเม่าสองถุง
จ้ะ
ผม
ข้าวเม่าด้วยข้าวเม่าสองถุง
ฟันไม่ค่อยดี
โอ้นิ่มๆค่ะ
ครับ
ไอ้ฟันไม่ก็ดีเดี๋ยวก็กินแหละ
ถุงเท่าไหร่ป้า
อะไรนะ
20จ้ะ อันนี้
อันนี้ของอาจารย์นุ อันนี้ของหนูถุงนึง เฮ้ยไม่ใช่ ของอาจารย์
มาจ่ายพร้อมกันเลย เอาหนูจ่ายให้นี่
วิถีชีวิตของคน อีสานครับคนจังหวัดไหนครับเนี่ย
101จ้ะ
ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดร้อยเกิน
อะไรปลาร้าสับเหรอ
ปลาร้าปลาร้าปลาร้า
อร่อยค่ะ
สับอร่อยเขาบอก
ปลาร้าสับ
ลองดูไหม
บอเค็ม
ไม่เค็ม
เท่าไหร่ป้าทั้งหมด อันนี้60 อันนี้
อ๋อช่างโอกินปลาร้าเป็นด้วยเหรอ
80 จ้ะ80โอ้ยของแสบบอคิดรวมกันเลย
อ๋อเหรอ โอ้ยกิน
แล้วช่างตู่กินปลาร้าเป็นเหรอ
ดักแด้โอเค
ไอ้ปลาร้าสุกอะกินได้ ปลาร้าสุก
เรียบร้อยนะคะ
โอ้โห
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อะไรวะเนี่ย
ขายดีๆนะป้านะ
ลองดูคุณดูเดี๋ยวก็วิ่งตาม
เอาลองกินให้ดูหน่อยกินให้ดูหน่อย
โอ้ยของแสบ
อร่อย
ดักแด้ดักแด้
ก็บอกแล้วนี่ดูข้าวเม่านะนี่มันจะดูเนี่ยเนื้อมันจะเป็นตัว
ไม่คนก็สนใจดักแด้มากกว่าว่าคุณจะกินดักแด้ได้ไหม
จะใช้ช้อนหรือจะใช้มือ
แล้วล้างมือยังครับเนี่ย
ไม่เหรอ
ไม่ล้างอีก แล้วเนี่ยกินดักแด้กินดักแด้
โอ้ยขอ อร่อย
อร่อยอ่ะ
ฝีมือ กินดู
ไม่กิน
ตึกโป๊ะ หอมกะทิไม่ใช่หอมตะไคร้
อืม
เดี๋ยวเอาตัวเปรี้ยงๆให้
เออข้าวเม่าอร่อยว่ะปิ้งตามไปช่วย 20 บาทถูกนะดักแด้
แซ่บแซ่บ
ไม่แพง
หนูซื้อทิ้ง50 บาทนะ
อืม
ช่วยนิดเดียว
ต่อแกสามถุง50ได้มั้ง
โอ้ยสงสารแก
ใช่
แกเดินเหงื่อออกเห็ด
ชอบกินนะอย่าไปต่อเขาอีก
20 บาทนี่ก็ถูกแล้ว เอออร่อยจริงนะ เขาใส่ตะไคร้อ่ะมันก็เลยหอมไง
ข้าวเม่าอร่อยอ่ะ เก็บยังไงนะวิ่งตามไปซื้ออีกถุง
หนูเห็นแล้วว่ามันอร่อยนี่ดูเห็นไหมตัวมันเป็นตัวเนี่ยข้าวเม่าเนี่ย หนูเห็นแล้วปกติหนูไม่กินนะข้าวเม่า
มาแกะมาดูดิแกะข้าวเม่ามาดูดิหน้าตาเป็นไง
จริงจังไป เนี่ยเห็นไหมข้าวเม่ามันเป็นตัวมันไม่เละนะ
เออ
มีสองอย่างไม่เละก็แข็ง
อร่อยอร่อยนุ่ม
จบ อ้าวตายแล้วลืมไปว่าทำ IF